เมื่อเช้าเจมเอางานผ้ามาบิวตี้ลืม ทำอันนี้ แกไม่กล้าถามบิวตี้แกไปแอบถามแม่ ยายยาย ป้าน้อยเป็นอะไร นี่ค่ะ วันนี้เจมเอา ชุด มาแก้ไขสองตัว ชุด เสื้อกับกางเกง ชุดนี้ อันนี้อาจารย์ไก่เอามาให้บิวตี้ ชุดสุภาพสตรีนะคะ เอามาให้บิวตี้สามตัวพอดีเลยบิวตี้ก็มีใส่ไปเชียงใหม่ค่ะ สวย ชุดสวย เอามาขยับนิดหน่อยเพราะว่า อาจารย์จะอวบกว่าบิวตี้นิดนึงแล้วก็ขยับจะได้มีเสื้อผ้า ใส่ ไปเชียงใหม่พอดีเลย อันนี้ก็ นั่งรอเมื่อเช้าระหว่าง อยู่ที่ ออนไลน์ค่ะ ขณะที่ เปิดเพลงให้ ที่เปิดเพลงให้ทุกท่านฟังบิวตี้ก็นั่งแกะไป แกะนั่งเลาะผ้านั่งเลาะเลาะ ก็เมื่อเช้าพอดี เทศบาลมาค่ะตัด เนี่ยตัดในซอยต้นไม้เล็กๆตัดหญ้าเนาะ เสียงก็ดังเขาอยู่ติดติด ถนนในซอยได้ก็รถวิ่งอย่างดีเลยค่ะเพราะว่ามันโล่งถนนโล่งถนนสะอาด นี่ก็ได้เวลามาทำผ้านะคะ บิวตี้ เนี่ยค่ะ นั่งลองงาน อันนี้ก็ถือ ถุงมือก็ใส่นะคะเรียบร้อย เป็นคนเรียบร้อยค่ะ ลูกค้านี่ติดตามนี่เต็มเลยค่ะกลับบ้านไปก็ได้ของแถม กลับบ้านไปได้ของแถมค่ะ เพราะว่าบิวตี้ ก็ทาเจลให้ตลอดแต่ชอบแถม ถ้าไม่ใจดีจริงไม่มาหาบิวตี้ได้หรอกค่ะ คำว่าอภัยทำให้ ท่านยังมาหาบิวตี้นะคะ เมื่อเช้ามาย้อมผมกันในบ้านท่านก็ค้ำบิวตี้ ไปทำยังไงให้ปากลงไปกระแทกอะ ไม่รู้คือการมันลงมันไม่บอก ค่ะ แล้วก็อยู่กับออนไลน์ด้วยนะคะ ตอนนี้อาจารย์พิมมี่อินเตอร์ ท่านกำลังบรรยายเรื่อง สานฝันปั้นดาว ธุรกิจเสียงเพลงค่ะ บิวตี้ก็ทำงานไปด้วย ชุดสวยๆนะ นี่แหละค่ะ งาน <laughs> งานประจำของ Beautiful ของ Beauty ก็ไม่ได้ อะไรยืน บรรยากาศเงียบๆ วันนี้แม่ยังไม่มีเพื่อน <laughs> แต่ก็ทางออนไลน์ไปทำงานไปอย่างนี้นะคะ นี่ถ้าไม่ได้เข้ากล้องนะกดกดเร็วหรอกนะ อันนี้อยู่ในกล้องก็ทำเป็น ทำเป็นสำรวม สำรวมระวัง แต่พอปิดกล้องเถอะค่ะ ควักควักควักเลยเด้จริงที่เป็นอย่างนั้นไม่ได้ช้าอย่างนี้ได้ไหม ตอนออกกล้องต้องดูเรียบร้อยหน่อยหนึ่งค่ะ ตอนออกกล้องเชิงเรียบร้อย เรียบร้อยมันผ้ากองไว้ นะ <laughs> อยากจะ รอบหลังเรากดกด เร็ว รอบหลังจะไวมากค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยยายคนนี้ นะคะ สมาชิกของแม่มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว บิวตี้ต้องขออนุญาตปิดกล้องกันนะคะ สถานที่ตรงนี้เป็นของเธอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งวันนี้หลายรอบค่ะ ถ้าใส่เสื้อสวยได้ออกหลายรอบเลย เสื้อตัวนี้ เสื้อ สวยนะ เสื้อของใคร เสื้อของคุณครูสุขค่ะ สวย ตัวนี้ เจอกันใหม่นะคะ ก็อีกหนึ่ง กิ้งกิ้งกิ้งกระดิ่งหนึ่งไลค์ติดตามให้บิวตี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะ